สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัศมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ตเวทีแสงสีเสียงดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัดติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิดติดต่อสอบถามได้ที่เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง ประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูจัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของตนเองณศาลาการเปรียญหลังใหม่วัดบางพลีใหญ่กลางที่ศาลาการเปรียญหลังใหม่วัดบางพลีใหญ่กลางอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการดร.รัตนาสมสกุลรุ่งเรืองประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูจัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระเพลหมดวัดเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของตนเองโดยได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณพระครูแจ้ดร.เจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่กลางนำคณะพระภิกษุสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ประธานมูลนิธิคณะเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์เจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่กลางประพรมน้ำพระพุทธมนต์มอบวัตถุมงคลให้กับประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูเพื่อความเป็นสิริมงคลณศาลาการเปรียญหลังใหม่วัดบางพลีใหญ่กลางอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการโดยบรรยากาศภายในงานมีนายสมศักดิ์ปาลวัฒน์ผู้จัดการมูลนิธิร่วมกตัญญูนางภาวินีปาลวัฒน์รองผู้จัดการมูลนิธิบินบรรลือฤทธิ์ผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมพิเศษนางสาวสกาวรัตน์สมสกุลรุ่งเรืองเลขานุการมูลนิธิร่วมกตัญญูนายเจโอดรุ่งเรืองที่ปรึกษานายกอบจสมุทรปราการพันตำรวจเอกกรวัฒน์หันประดิษฐ์อดีตรองผู้บังคับการภูธรจังหวัดชลบุรีดร.วิสุดารุ่งเรืองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่พันตำรวจเอกไพโรจน์เพชรพลอยผู้กำกับสภ.บางพลีพันตำรวจเอกอดิเรกทองแกมแก้วสภ.บางแก้วพันตำรวจเอกวัชระเทพเสนผู้กำกับสภ.บางปูพันตำรวจเอกชัยรัตน์รุ่งเรืองผู้กำกับสภ.บางบ่อพันตำรวจเอกพรณรงค์เจริญวัฒนวินยูหัวหน้าพิสูจน์หลักฐานจังหวัดสมุทรปราการตลอดจนคณะกรรมการเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูจากสำนักงานใหญ่บางพลีต่างนำกระเช้าดอกไม้และของขวัญมาร่วมอวยพรกันอย่างคึกคัก
เนี่ยสุดยอดนะเขากำลังหาอยู่แล้วตรงเนี้ย ไม่ได้นะ
ครับหนึ่งสองสามครับ ครับ ครับตรงนี้ครับหนึ่งสองสาม มาครับหนึ่งสองสามครับผม
พี่ยอมพี่ยอมติดติดเลยนิดนึงอ่าขอที่หนึ่งวายเลยวายหนึ่งสองสาม
อันนี้อันนี้เป็นเซอร์ไพรส์จากพวกเรานะครับแล้ว
Happy birthday Happy birthday เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของท่านประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ จะไปถามเลยนะว่าครบรอบเท่าไหร่เอาเป็นว่าดูหน้าตาเอาแล้วกันนะครับไม่มีใครบอกตอบถูกหรือว่าอายุเท่าไหร่ยังไงขอให้ ท่านสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ ดูแลมูลนิธิร่วมกตัญญูอย่างนี้ไปอีกสามสิบกว่าปีนะครับ ห้าสิบไหม อาห้าสิบปีได้นะครับขอให้โชคดีแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกสิ่งทุกอย่างนะครับขออะไรสุขภาพ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน